หลวงพ่อปานวัดบางนมโคตอนนี้พี่หมอกมา
ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับนะวันนี้ก็อย่างที่เราเห็นแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับโอ้โห อลังการมากนะครับสำหรับงานประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยในวันนี้นะครับ ของพี่โอถาปกรณ์หรือว่าพี่โอกันตนานะครับ บรรยากาศนะคนเป็นหมื่นนะครับ และช่วงบ่ายๆนี้น่าจะหลายหมื่นคนนะครับ ที่ตอนนี้เดินทางมาที่นะฮะอาคารบีของศูนย์ราชการนะครับ ทาง The Mu Master ของเรานะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับงานที่ยิ่งใหญ่ หลังจากที่โควิด 3 ปีแล้วนะฮะ บรรยากาศอย่างนี้หาไม่ได้นะครับ และปีนี้พี่โอถาปกรณ์ถือว่าเป็นงานแรกของการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยที่ศูนย์ราชการนะครับ ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก และตอนเช้าเราก็ได้พบไปแล้วนะครับสำหรับนายกสมาคมและนะฮะคณะกรรมการทั้งหมดนะครับ วันนี้นะครับนะฮะท่านใดที่มีเวลารีบมาได้เลยนะครับ ในช่วงบ่ายและช่วงเย็นนะครับนะฮะการประกวดจะเกิดขึ้นนะครับ และวันนี้ขั้นตอนในการประกวดนะครับ ดูเลยครับดูเลยครับนะฮะดูเลยครับบรรยากาศนะครับ คนเป็นหมื่นนะครับ วันนี้ The Mu ของเรานะครับ อยากรู้เรื่องมูมูต้องดู The Mu Master นะครับ ยิ่งใหญ่มากครับ ยิ่งใหญ่มากวันนี้อลังการมากนะสำหรับงานนี้เต็มความจุและวันนี้นะครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับการที่จะรู้ว่าจะเข้ามายังไง บางคนเนี่ยเข้ามาปุ๊บไปไม่ถูกว่าจะทำยังไง เรามีนะครับคณะกรรมการอาจารย์ครับขออนุญาตครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับในฐานะที่คลุกคลีอยู่ในวงการนะครับนะวงการที่การประกวดเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนในการมาแล้วก็ขั้นตอนในการลงทะเบียนทำไงบ้างครับ
อ๋อ ถ้าเราจะมาส่งพระเข้าประกวดเนี่ยอันดับแรกนี่เราต้องมีพระก่อนจริงไหม
ใช่ใช่ใช่
พอมีพระปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้ว่าพระเราเนี่ยเป็นพระอะไร
ครับ
ทีนี้ แล้วเขาจะมีใบโปรชัวร์
อ่า
เราก็ดูว่าพระของเราเนี่ยตรงกับรายการที่เท่าไหร่โต๊ะไหน
โอ้
นะแล้วก็เราก็ไปซื้อบัตรที่จะส่งพระเนี่ยอย่างวันนี้ราคา400
อืม
บาท
ครับ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยจะ300 บาท
โอ้ครับ
กรุงเทพจังหวัดเนี่ยต่างจังหวัดจะราคาจะไม่เท่ากัน
ครับ
นะเพราะค่าใช้จ่ายกรุงเทพที่มันเยอะต่างจังหวัดมันไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เหลือ300ทีนี้พอซื้อบัตรมาแล้วเนี่ย เราก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลของเรา
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจน นะครับทำไมต้องชัดเจนด้วยเวลาคนเขาไปทำงานเขาอ่านไม่ออกคนก็ไปทำใบประกาศนียบัตรอ่านไม่ออก
อืม
เขาก็ใส่ชื่ออะไรมั่วไปเลยเหมือนกันมันต้องตามมาแก้ไขตั้งหากอีก
อ๋อ อ๋อ
มาอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าเขียนชัดเจนมันจะทำทีเดียวเลย
อ๋อ
นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ส่งมาตามโต๊ะต่างๆเนี่ยตามที่ท่านได้เห็นเนี่ยนะฮะเขาจะมีบอกว่าเลยโต๊ะนั้นโต๊ะนี้พระอะไรแต่ใช่
อ่า สายไหนสายไหนพระอะไร
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับตามนั้นนะฮะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยบ่าย 2 โมงเนี่ยเขาจะเอาพระเราเนี่ยก็มาเขาเรียกอะไรมาตรวจมาดูว่าองค์ไหนสวยองค์ไหนไม่สวย
ครับ
นี่แหละครับง่ายๆไม่ยากเลย
อ๋อ
นะครับครับผมครับอันนี้คือหลักการ
ครับ
นะครับครับ
แล้วงานจะไปสิ้นสุดประมาณสักกี่โมงครับอาจารย์
ประมาณสักบ่าย 4:30หลังจากที่มาปิดการจำหน่ายบัตรส่งพระในเวลาบ่าย
อ๋อ
2 โมง
ครับ
หลังจากนั้นเสร็จกรรมการทุกโต๊ะก็จะเริ่มดำเนินการตัดสิน นะพอตัดสินคือตัดสินเนี่ยบางโต๊ะก็ยากบางโต๊ะก็ง่าย
อืม
ที่คำว่าง่ายยากคืออะไรถ้ามันมีเยอะๆเนี่ยก็ตัดสินยากหน่อย
อ๋อ
บางทีเต็มโต๊ะเลย
ครับครับ
นะแล้วก็บางทีเนี่ยพระแต่ละรายการเนี่ยบางทีส่งมา5 องค์ 10 องค์เนี่ยเหมือนกันทั้งนั้นเลยกรรมการคัดตาตีหมดเลยต้องดูอันไหนสวยสวยจริงๆเพราะฉะนั้น
ครับ แล้ววันนี้คนที่ชนะเลิศในการประกวดได้รางวัลอะไรครับ
ครับ รางวัลเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยมันมี3อย่างคือรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมสูงสุดหมายถึงว่าวันนี้มี 4,750 รายการเนี่ย
โอ้โห
ถ้าใครได้คะแนนรวมมากที่สุดพูดง่ายเลยนะในจำนวน 4,000 กว่ารายการเนี่ยก็จะได้รับ ถ้วยรางวัลของท่านธีรพลนพลำพา
อืม
อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพร้อมเงินสด
โอ้
50,000 บาท
50,000 บาทครับครับ
ครับผม แล้วก็ยังมีรางวัลชนะเลิศพระยอดนิยม
อืม
พระเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อย่างยอดนิยมกับทั่วไป
ครับ
ยอดนิยมเนี่ยถ้าใครชนะเลิศพระยอดนิยมเนี่ยก็จะได้รับถ้วยของท่านนายกสมาคมคุณพยัพคำพันธ์
โอ้ครับผม
นะแล้วก็เงินสดอีก 50,000 บาท
โอ้
นะ
มีเงินสด
ครับเงินสดนะเงินสดติดกระเป๋ากลับบ้านไปเลย 50,000 บาท
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นคะแนนรวมของพระทั่วไป
ครับ
ในพระทั่วไปเนี่ยใครได้คะแนนมากสุดก็รับถ้วยของท่านพิสารเตชวิภาค ท่านอุปนายกสมาคม
อืม ครับ
พร้อมเงินรางวัลอีก 50,000 บาท
50,000โอ้โห
นี่รางวัลใหญ่ๆ
ครับผม
และรางวัลแต่ละรายการเนี่ยก็ยังมีเป็นวัตถุมงคลของ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับนี่นะฮะนี่เป็นรางวัลคร่าวๆครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับและนะครับท่านใดที่ต้องการจะเดินทางมาในช่วงบ่ายนะครับยังมีเวลานะครับนะฮะยังมีเวลาและสามารถนำพระเข้ามาประกวดได้เลยนะครับนะฮะดูนะครับบรรยากาศนะครับรอรับอยู่ครับความยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับโอ้ โห ใหญ่จริงๆโอ้ สุดยอดครับนะฮะคนเป็นหมื่นนะครับคนเป็นหมื่นช่วงบ่ายอาจจะมีคนเป็นแสนนะครับดูบรรยากาศครับเป็นไงครับโอ้โหเยอะแยะมากมายครับนะฮะนี่ขนาดช่วงเที่ยงนะครับเขาพักเบรกกันคนยังเยอะขนาดนี้ครับและช่วงบ่ายติดตามกันนะครับนะฮะเรามาดูครับนะฮะบรรยากาศต่างๆนี่นะฮะโอ้โห งดงามมากอาฟงเอ้าโอ้โหนี่ครับเป็นไงครับนี่ อาฟงครับนี่สุดยอดนี่ครับอาฟงพูดหน่อยเชิญชวนหน่อย
ครับ
วันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้าง
วันนี้เป็นงานประกวดใหญ่ที่สุดในปีครับ
โอ้
คือของสมาคมคือแต่ว่ามัน งานที่ใหญ่ที่สุดในปี
โอ้ใหญ่ที่สุดในปีนี้
ใช่ครับใช่ครับส่วนมากมาอยู่เจ้าธนะงานจะเป็นใหญ่ที่สุดครับ
โอ้
ครับคือต่างชาติก็เห็นลูกค้าต่างชาติมาเพียบเลยครับ
ครับ มาเยอะเหรอ
มาเยอะครับส่งมาก็เป็นร้อยร้อยองค์ครับ
โอ้ เลยโอ้แล้วฟงมีความรู้สึกยังไงบ้างสำหรับงานนี้วันนี้
ครับ ก็ รู้สึกแบบดีใจนะครับ คือคนเล่นพระเยอะครับ ดีใจครับ
เอาให้อาฟงเชิญชวน คนที่จะเข้ามางานนี้หน่อย
ขอพูดภาษาจีนหรือภาษาไทย
ภาษาไทยก่อน
ภาษาไทยใช่ไหมครับขอเชิญทุกคนมา เดินเล่นๆที่งานสมาคมครับ คือมาช่วยโครงการพระครับ
เอาภาษาจีนภาษาจีน
希望大家来感受一下泰国最大的佛牌比赛现场激情。
โอ้ยขอบคุณมากครับอาฟง
ครับดีครับ
อาฟงนะครับนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านพระเครื่องอีกหนึ่งคนของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยโอ้โหสุดยอดครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับเราจะมีนะฮะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาแล้วจะสัมภาษณ์ใครนะผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการพระเจอกันแน่นอนครับโอ้สวัสดีครับ ช่วงบ่ายเจอกันนะครับ
โอ้โห ตายแล้ว หยุดเลย